อุ้ย โดนล็อกหมดเลย อุ้ยโดนล็อกหมดเลย โอ้ น้ำหนักเยอะครับโอ้โห ทำได้แน่นหนา <laughs> มีการ การคนแกะอย่างดีแล้วครับนี่ครับ นี่ครับดู เอาไว้ก่อนครับ มาดูข้างในพอดีผมสั่งเป็นสีฟ้ามาครับ นี่ครับ ผมได้แล้วครับอาจารย์นี่นะครับ อ่าได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เท่าไหร่นะ ราคาประมาณเกือบสี่ร้อยครับสี่ร้อยอ่า สามจุดสามจุดเจ็ดโวลต์นะครับ สามจุดเจ็ดโวลต์ พันแปด พันแปดแอมป์ครับพันแปดแอมป์ได้หมดครับนี่เรียบร้อยครับอาจารย์ เสร็จแล้วเรามาดูข้างในว่าเรามีอะไรบ้างครับเราสั่งสีฟ้า จะได้สีฟ้าตรงตามใจหรือเปล่าครับ <laughs> เราสั่งสีฟ้านะครับ มาดูกันครับว่า เราได้สีฟ้า วันนี้อะไรไม่รู้นะครับลงมานี่เดี๋ยวกันครับอ๋อนี่มันเป็นนี่ผม ไมโครโฟนผมไม่ลืมไป ไมโครโฟนของผมเอาไป เดี๋ยวหลงลืมหมดเลย เราสั่งสีฟ้าจะได้สีฟ้าโอ้นี่ครับเราได้สีฟ้ามาครับ ได้ได้แบตเตอรี่แถมมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับได้แบตเตอรี่แถมมาครับ แถมมาแล้วก็ตัวโดรน อันนี้ก็เป็น พวกกาดครับ อันนี้เป็นเป็นกาด อันนี้เป็น อันนี้เป็นแถมมาก็คืออันนี้เป็น ใบพัดกี่ใบครับ หนึ่งสองใบสองใบแล้วก็ตัว ข้างในก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ อ่าเป็นตัวชาร์จนะครับ อ่า เป็นตัวไอ้สายชาร์จแบตเตอรี่ครับสายชาร์จแบตเตอรี่ อ่า นี่ไขควงครับ ไขควงหนึ่งอันก็ไม่มีอะไร อ่า นี่มันเป็นตัวเล็กครับตัวเล็กนี่ครับขนาด ใหญ่ขนาดไหนครับดูมือผมครับ นี่ครับท่านผู้ชม อ่าดึงมาขนาดนี้ครับ แล้วก็ ดึงมาขนาดนี้ครับ นี่ราคาไม่ไม่ถึงร้อยเออไม่ถึงพันครับ ราคาไม่นี่ครับตัวโดนขนาดนี้ครับ น้ำหนักเบาครับ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สองขีดครับหรือสองร้อยกรัมประมาณนี้ครับนี่ครับ ประมาณสองร้อยกรัมหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ใหญ่ไหมครับดูมือผมครับ นี่ขนาดนี้ อ่ามือก็ขนาดเล็กพอนี่ครับ พอใช้ได้ครับ ขนาดนี้ครับ โอเคครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวก็คงจะถ่ายรูปไปให้อาจารย์ครับว่าขอสินค้ามีครบนะครับ เราจะมาฝึกกันครับมา เราก็จะมาฝึก ฝึกบินโดรนกันครับ ผมซื้อประมาณประมาณ สามตัวแล้วครับ เดือนนี้นะครับ <laughs> ภายในเดือนนี้ครับวันนี้ก็วัน สิ้นเดือนพอดีครับสั่งเมื่อวันที่สิบหกตัวแรกครับ ได้มาสามตัวแล้วครับ หนึ่งเดือนได้มาสามตัว <laughs> นี่ก็คือ แบตเตอรี่ก็ ข้างในมีแบตเตอรี่ไหมครับไปดูครับแบตเตอรี่ข้างในมีนะครับ เพราะว่านี่นี่ผมซื้อมาต่างหากนะครับ จะมาดูแบตเตอรี่ข้างในครับว่าครบไหมครับ เดี๋ยวนะครับเราแกะดูกันครับ อ่าได้แบตเตอรี่ตัวครับนี่ครับ แบตเตอรี่ โดนแถมมาหนึ่งตัวนะครับดูครับครบครับอ่าทุกอย่างครบ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือเราซื้อซื้อซื้อเพิ่มมาครับเพื่อมาสำรองนะครับสำรองเอาไว้ ฝึกเล่นนะครับ ผมชอบเจ้าตัวนี้ครับเขามีไฟตรงนี้ครับนี่ครับ ที่ตัดใจซื้อตัวนี้เพราะมีไฟเพราะอาจารย์ช่วงนั้นอาจารย์ก็ลดราคานะครับเขาเรียกว่าโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นในการลดราคาผมก็ซื้อมาตัวนี้ก็ ตองเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเออถูกต้องไม่ถึงพัน <laughs> แต่รวมค่าแบตเตอรี่แบตเตอรี่มาก็ประมาณพัน พันสี่ปลายๆครับไม่ถึงพันห้าครับ มันแพงจากตัวนี้ครับ รวมค่าส่งประมาณห้าสิบหรือหกสิบบาทประมาณนี้ที่จำได้นะครับ ก็ได้สินค้ามาครบนะครับ นี่ก็เป็นรีโมทครับ อ่าจอยรีโมทนะครับ หน้าตาครับเป็นแบบนี้ครับในรีโมทนะครับท่านผู้ชมนี่เจ้ารีโมทครับท่านผู้ชม อ่า วันนี้ก็คงจะ เดี๋ยวเราชาร์จแบตเตอรี่ครับ นะฮะจากโดรนตัวนี้นะครับอ่าเป็นโดรนแบบ ธรรมดานะครับไม่ใช่ไม่ใช่แบบเป็นดาวเทียมนะครับไม่ใช่ดาวเทียมเพราะผมเห็นผมชอบตรงมีไฟสองตัวนี่ครับนี่คือตัวหน้านะครับ รุ่นราคาแพงๆยังไม่มีไฟด้านด้านหน้าเราไม่รู้ด้านเวลามันบินไปไกลเนี่ยเราไม่รู้แล้วครับว่า ด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับมันบางครั้งมัน เรามองแล้วเรา มันไกลครับประมาณสักแค่ประมาณสักห้าสิบเมตรเราก็มองไม่ออกแล้วว่าเป็นหน้าหรือเป็นหลังครับแต่เจ้าตัวนี้เราจะรู้ครับจะมีไฟสองดวงนะครับ ถึงแม้ราคาจะราคาเขาจะไม่ ไม่ถึงพันครับแต่ผมดูแล้วคุณภาพเขาโอเคนะครับ นี่ครับคุณภาพเขาโอเคก็ฝึกบินได้ครับ เอาไฟก็มีอยู่นี่ครับน่าจะมีอยู่ตรง ตรงหน้าเลยนะครับ ด้านด้านนี้มีอีกครับนี่ด้านด้านนี้สี่ตัวมีครับ นี่ก็คือเล่นง่ายครับไม่ต้องเป็นไม่ต้องไปพึ่งพา ดาวเทียมนะครับนี่เล่นแบบเขาล็อกความสูงความต่ำครับเล่นแบบเขาเรียกว่า โดรนพื้นฐานนะครับมาฝึกเล่นกันได้ครับ แต่ถ้าเป็นพวกดาวเทียมมันก็มีขั้นตอน มากขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมคงจะ ปิดคลิปไปเท่านี้แล้วครับวันนี้ได้โดรนมาแล้วนะครับตอนเย็นก็หาเวลาไปฝึกเล่นถ้าไม่ไม่ไม่ทันตรงนี้ก็น่าจะเป็นวัน วันอื่นนะครับวันพรุ่งนี้ก็ไม่รับประกัน <laughs> หรือวันพรุ่งนี้ก็ได้ทั้งว่างครับแวบๆไปสักครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นครับ คลิปนี้ก็ได้มาแล้วครับสีฟ้าตั้งได้มาถูกใจครับ อ่าได้มาครบนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันครับ <laughs> คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับจะได้มีคลิปใหม่สำหรับการฝึกโดรนครับมือหัด มือหัดใหม่สำหรับผมครับ <laughs> ท่านผู้ชมทุกคนก็สามารถที่จะไปฝึกเล่นกันได้นะครับ อายุหรอครับไม่อายุไม่ ไม่ว่ากันนะครับอายุเท่าไหนก็อายุเท่าไหนก็ทำได้ครับอย่างผมอายุ ก็มากแล้วผมก็ยังมาฝึกมาฝึกทำมาฝึกมาฝึกบินกันดูครับ ก็เป็นการผ่อนคลายสนุกสนานกันดีนะครับ บ๊ายบายครับ